ผู้เดี๋ยวบ่มีทุกท่าน
กี่นี่
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับผม วันนี้เรามาเอาแมคโครขึ้นนะครับเพื่อจะไปหน้างานนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับผม ของเช้า วันที่ยี่สิบเก้านะครับ หัวหน้าก็เพิ่งตื่นนอนหยกๆเลยนะครับผม เพิ่งสลึมสลือตื่นนะครับ เบิ้งไม้เบิ้งไม้ ไม้มันค้าอยู่นะ ไม่มันทับกันนะ ว่าเป็นยังบ่
รถไปรถจอดจะอะไรอ่ะไม่มี
อ้าวโคตรแมวไอ้ลง ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันตอนทำงานนะครับผม กับคลิปหน้านะครับโอเคครับผม